พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอ้ายเขียว
คนนอนในโรงเนาะ
อ้ายเขียวอยู่กลางป่า
กลางป่า
กลางป่าละเมาะละแมะพี่น้องยินข่าวว่าเด็ดคักมื้อนี้ได้ขี่รถนำหาทางช่องพุ่นเด้มื้อนี้
จะไปใต้แล้วครับจะไปภาคใต้ละนะ
โอ้สิไปภาคใต้
จะไปจังหวัดตรังปัตตานีไปพุ่นละ
โอ้ไปทำอะไรพี่ไปเที่ยวอะ
ไปเที่ยวนั่นนะครับไปเที่ยวนั่น
อืมเอาเอาเงินเรียกแล้วก็ไปเที่ยวเลย
แม่นเพื่อนเวลาผมข้างหน้าเลยครับว่า
<laughs>
รู้สึกว่าฝันดีเด้แต่ว่าฝันเห็น
เป็นยังไงพี่
ฝันเห็น
ว่าโอ้นายกเก่า
แอบเป็น เยอะภูเก่า
อืม
เลื่อนใส่เลย
เอิ้นใส่ว่าจังได
เลื่อนว่าเคี้ยวซื้อแล้วก็ย่างมาเล่นไหมเราลากแล้วแล้วว่า
อ๋อ
เลื่อนใส่
อายุเราเท่าใดฮู้บาดนี้
เป็นกับสอนเลยนะ
แต่ว่าเลขลับๆของพี่เขียวก็มีมา
มีมีครับเลขมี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 ที่ว่าเขาเขียนมาให้งวดนี้งวดเมื่อกี้เขาก็เขียนมางวดนี้ก็เขียนมาให้เรานั่นแหละ
อืม
ครับ
แต่ว่ามีคนส่งให้วงในเลยเห็นบ่ค่ะ
ครับ แม่นแม่นแม่น
เลขลับสุดยอดบอกไม่ได้
ครับนี่ล่ะที่ว่า
ให้นำหากันเด้อนี่
<laughs>
นะคะคือว่าฝันได้หนึ่งเขาเที่ยงเลขตัวนี้บ่จ้า
ลูกอ๋อไอ้ลูกค้าลูกค้าที่เอาเลขไปนะครับ
อ่า
เขาจะฝันดีเขาจะฝันว่าได้หนึ่งเขาเขาเรียกว่าเลขมันเข้าแล้วเขาว่า
ค่ะ อื
ครับ
ม
เลขมันเข้าแล้วล่ะ
ตัวใดล่ะค่ะที่ว่าอันฝันดีหนึ่งเขา
ว่าหาสามนี่แหละครับที่พาเพิ่นออกไปแล้วเพิ่นเอาไปเสี่ยงนะครับ
ตัวไหนพี่
อืมที่ที่
หาสาม
โอ
ที่ปล่อยมาแม่นบ่
้
แน่นที่ครับที่ปล่อยจะสองโตข้างบนมาให้ปล่อยผมบอกเล่าอยู่อ่า
โอ้ อยู่ในชุดเลขลับ
อ่า
อ่าฝันดีบัดนี้พี่เขียวสีลงภาคใต้เฮ็ดจังไดสิติดต่อกันได้เน
นั่นล่ะ
ไปกี่วันพี่
าะพี่น้องบัด
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่นะครับ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
โอ้อาทิตย์หนึ่งค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ไปอาทิตย์หนึ่งนี่แหละมันไก่แต่ต้อง
บัดนี้ก้อนก้อนที่จะฮอดเลขลับนี่พี่เขียวได้ปล่อยมาชุดหนึ่งอยู่เลยเนาะ
แม่นครับ
อันนั้นเลขหยังค่ะ
นี่เลขฝันเหรอครับ
ฝันเงื่อน
ฝันฝันครับจะเลขฝันครับ
อื
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เอาเลขท่าอื่นมาครับอันนี้เลขฝันนะเลขฝันมา
ม ฝันว่าจังไหนรอบแรกที่ปล่อยมาทวนก็ได้
อันนี้ ครับอันนี้คือฝันว่าเขามาเขียนให้นะครับเขียนให้เขียนใส่กระดาษมาให้เลยครับ
อืม
อืมเป็นตัวเลย
เป็นโตมาเลยครับ
เขียนใส่เป็นตัวเลขให้เลยเลยพี่
เป็นโตมาเลยครับ
โอ้โหเป็นตัวไหนครับพี่
นี่หาสามลาง
ครับ
ข้างบนนี้เป็นหนึ่งเจ็ดสาม
อันนี้คือฝันใช่ไหมพี่
หนึ่งเจ็ดสาม
ครับเลขที่เลขในในกระดาษอะเขาเขียนมาแหละครับ
อืมตัวสีอะไรพี่
อันนี้มันเรียกว่าชัดปานใดนะครับ
อืมแต่ว่าเห็นเป็นตัวเลขอยู่
เป็นตัวเลขครับ
หนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
กับห้าสาม
ครับ
อันนี้เป็นความฝันพี่เขียวนะครับ
อันนี้ฝันคือคือจังหวะเมื่อกี้แหละแต่ว่าไม่ได้บอกมากนะครับเมื่อกี้แปดเก้าแต่เขาหาจากข้างล่างมาที่แล้ว
โอ้ ครับเป็นความเรียกเป็นความฝันเนาะ
พวกเก่าแล้วมาให้ ครับคนคนเดิม
แต่ว่าพี่เขียวบ่ได้มาบอกทางช่องงวดที่แล้วเลยบ่เข้าเนาะ
ครับก็ได้บอกทั้งสองว่า
อืมบ่คิดว่ามันสิแม่นบ่ค่ะ
คิดว่าวันที่สองนี่น่าจะจะแม่นนะครับน่าจะแม่น แต่ว่าผมมาอีกคู่หนึ่งได้มาอีกคู่หนึ่งนะ
อืม
อืมมักผู้ใดค่ะ
แปดแปดแปดห้าสาม
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
ห้าห้าสามแปดนี่ละเออนี่ละครับนี่ละเลข
แปดห้าสามห้าสามแปดมากมากจังใดค่ะคู่นี้
ครับ วันนี้มาคือ คือ ในความคิดว่าเพราะว่าแปดมันต้องมามาอยู่ในคู่กับหาสามแปดแปดสามหายแล้วครับ
อื
ครับผมครับ
ม คิดว่าต้องมา
ครับ
อันนี้เป็นความฝันไว้ก่อนนะพี่เนาะ
ความฝันมีมันมีแต่หาสามครับ
ความฝันของพี่คือห้าสาม
หาสาม
แล้วแล้วสีเน้นตัวใดค่ะ
ประเด็นคือ หาสามแปดแปดสามหาแต่ว่าสองตัวคือหาสาม
อืม
ครับ
ครับ
การไม่เห็น
อืม
แต่ว่าแต่ว่าอีกคู่หนึ่งมันเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
อืม
หนึ่งเจ็ดสาม
แมนครับอันนี้เป็นเลขความฝันนะครับหนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
มีมีหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็แปดห้าสาม
ครับแปดสามหาไปหาสามเอากลับไปว่าก็ไม่แหละครับ
อืมเท่านี้เห็นบ่ค่ะ
ครับสองตัวล่างก็คือหาสาม
อันนี้เป็นความฝันใช่ไหมพี่
นี่
ครับความฝันนี่ครับเนี่ย
อ
อันนี้ความฝันนะครับเรื่องบอ
ืม
อื
แมนเลขเอ่อเอามาทางอื่นอันคือเขาคำนวณบอแมนครับเลขคำนวณอัน
ม
ครับ
นี้เลขความฝันนะครับ
อันนี้เป็นความฝันนะครับสำหรับพี่เขียวนะครับ แล้วทีนี้ เลข ล็อกเลขลับเรามาหรือยังพี่
เลขลับเลขลับนี่คือ เลขลับเขาเนี่ย เขามาเนี่ยมันเป็นหกเจ็ด หกเจ็ดเป็นเลขพศเลขหกเจ็ด
อืม
อันนี้เลขเลขลับ
อืม
อันนี้เลขลับใช่ไหมหกเจ็ด
อันนี้เลขลับ
หกเจ็ด
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เลขพี่เขียวแต่เป็นเลขเขาส่งมาให้
เป็นเลขพศ
ครับเป็นเลขกันเขาต้องมาให้หกเจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
ครับ อันนี้เจ็ดหกเจ็ดนี่เลขไอ้เลขลับเขา
อืม
แต่ว่าเลขฝันนี่คือเมื่อกี้เนี่ยครับเลขฝัน
โอ้ฝันของพี่เขียว
ครับ
ส่วนเลขลับก็มีเจ็ดหกเจ็ดที่ส่งมาให้ล่าสุดเนี่ยนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
สามตัวใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
โค้งสุดท้ายนะครับ
อ่ามื้ออื่นเลขออกมื้อนี้ก็ต้องโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ ถ้ามาข้างล่างนี่หาสามนะครับเขียนได้หาสามมาข้างล่าง
ข้างล่างห้าสาม
ครับ
อืม
ค่อยมาหาสามตัวคืองวดก้อนละแปดเก้า
อืม
อืม ก็เป็น ทั้งเลขความฝันทั้งเลขลับนะครับ
อืม เขียวยกให้เบิ่งแน่ค่ะบาทนี้
ครับ
อ่ะยกให้ดูนะครับ
ร่วมยอดความฝันแล้วก็ เลขลับวันนี้ตามหาทางช่องด่วนนะคะ
ครับ
โค้งสุดท้ายอยู่ในป่ากับน้ำหาพี่น้องเมื่อนี้ เพิ่นว่าทางช่องอยู่ไสเนาะว่าซั่นบูปลามาหา <laughs> บาดนี้สิได้มาหากันอยู่หม่องนี้ดูๆนะคะบัดนี้ <laughs> มากตัวใดเป็นพิเศษล่ะค่ะ
อันนี้มาหาสามครับ
มากหาสาม
ครับล่างครับ
ล่างนะคะ สอบนั่งผีเขียวก็ตามได้กันบ่มากับปานชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่เขียวแบ่งปันเด้อค่ะมือนี้
ครับ
พี่มาทางนี้หน่อยครับพี่
เพราะว่ามืออื่นกับเลขสิออกนะเนาะ
พี่เขียว
ครับ
มาทางนี้นะครับ
งวดก้อนก็ถูกด้วยครับงวดก้อนแปดเก้าล่าง
อืมแต่เก้านี่เป็นเลขลับหรือเลขความฝันพี่
อันนี้เรื่องความฝันครับ
เลขความฝัน
ครับ วันนี้หาสามล่าง
ความฝันแม่นกว่าเลขลับ
รับกับเขากันครับ รับรับกันก็ตรงกันงวดก้อนตรงกับเลขรับ
ลับก็เข้าเหมือนกัน
อืม
ครับ
แคปหน้าจอไว้นะครับผมหนึ่งเจ็ดสามห้าสามแปดห้าสามนะครับผม แนวทางของพี่เขียวนะครับส่วนเลขลับก็คือเจ็ดหกเจ็ดนะครับ
อันเลขหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยเลขความฝันนะครับ
หนึ่งเจ็ดสามนี่คือเลขความฝันเนาะ
เพราะว่างวดที่แล้วเขาเขียนให้แต่ข้างล่างงวดนี้เขาเขียนให้แต่ให้ข้างบนข้างล่าง
อืม
ผมก็เลขบ่งามหนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
ครับ เลขบ่งามมันไปจับออกหนึ่งเจ็ดสามเนาะ
แต่ถ้าเกิดชอบเป็นพิเศษนี่พี่พี่เขียวชอบตัวไหนห้าสาม
ห้าสาม ห้าสามนี่ลอตเตอรี่ผมซื้อมาแล้วนะ
ไหนมาโชว์หน่อยพี่
เพราะว่าเป็นแค่ยี่สิบใบไหม
โอ้
เหมาต้องหารนะบ่ล่ะเนี่ย้
โอ
ห้าสามนี่ป่ะครับ
แม่ไม่ต้องพูดไปแต่ว่าฝันดี
เดี๋ยวได้เมาไว้แล้ว
อืม ยกโชว์หน่อยพี่
คักคักพี่น้อง
อย่างนี้
ห้าสามตัวเดียวเลยเหรอพี่
อันนี้ห้าสามตัวเดียวครับเพราะว่าข้างล่างหาสามก็เลย ซัดคักๆได้รางวัลนี้
ไหนยกโชว์เลยครับผม ห้าสามนะครับ พี่เขียวคนนอนในโลงนะครับเน้นเป็นพิเศษคือห้าสามใช่ไหมพี่
หาสามล่างครับ
ล่างอย่างเดียว
ครับ อันนี้คือเพิ่นว่าล่างก็เลยไปล่างน้ำเพิ่นนะงวดก่อนเพิ่นก็ว่าล่างนะครับมันกี่แปดเก้าบ่ต้องกลับเพิ่นว่างวดก่อน
อืม ครับ
งวดที่แล้ว
ลอตเตอรี่ก็เหมาไว้เยอะนะคะ
น้องหาแล้วมีขายครับเดี๋ยวนี้
โอ้หาสา
ลองหารไม่มีขายแล้ว
เออ
มหาสามร่วนร่วนแสดงว่ามัน
เพราะว่าเลขของที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดยุ่งหนานปะ เออนี่อาจจะเป็นสามหนึ่งเจ็ดก็ได้นะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า
มันเลขมั่วๆแต่ว่าเลขฝัน
ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ให้เขา ฝัน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
มื้ออื่นน้อยๆแกเนาะเออออก
ถ้าเจ้าให้ถ้าข้างล่างหมดที่แล้ว วันนี้ก็เลยแถมความข้างบนความ เก่านี่ครับให้นะ